บ้านนี้ชอบกินผัก วันนี้ได้กินผักอีกแล้ว เลยทำเต้าเจี้ยวหลน ปั่นก่อนเลยครับ 10 บาทเนี่ยซื้อมาถุงละ 5 บาท เต้าเจี้ยวทำใหม่จะเค็มหน่อยนะครับปั่นจะเอาละเอียดหรือเอาหยาบนะตามใจเลย ลงน้ำมันก่อนเจียวหอมใหญ่นะครับ ให้มีกลิ่นหอมเลย พอได้ที่ก็ใส่หมูสับลงไป เต้าเจี้ยวที่ปั่นรอก็ไว้แล้วลงไปเลยครับ ปรุงรสตามชอบนะ อย่าใส่เค็มมากนะเต้าเจี้ยวเค็ม เอาแค่ปรุงรสเท่านั้นพอ มะนาวช่วยครับ รสเปรี้ยว ต้องมีเปรี้ยวหวานเค็มนะจึงจะทำให้กินผักนะอร่อยก็ที่กะทินะหวานนำนิดนึง ใส่ไปชิมไปนะครับ อย่าใส่มากทีเดียว มะเขือเทศ เคี่ยวลงไปเลยเพิ่มความสดความเปรี้ยว พริกอ่อน หั่นเป็นท่อนๆเข้า ไม่ใส่มากพริกนะเดี๋ยวเด็กกินไม่ได้ พอได้ที่ก็เปลี่ยนหม้อ ใส่หม้อเล็กๆ ตามด้วยต้นหอมซอยหรือหั่นเป็นท่อนๆเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเตรียมผักกัน แครอทนี่เด็กชอบมาก ทำดอกไม้สวยๆ แล้วก็ทำให้อยากกิน แตงกวาครับปอกเปลือกหน่อย ข้างนอกมันโดนอะไรมามั่งก็ไม่รู้นะมีมีดปอกสมัยใหม่นี่ก็จะทันสมัยนิดหนึ่งนะไม่ต้องมาเอามีดปอกทีน้อยละน้อยนะเดี๋ยวมันกินเนื้อหายไปเยอะนะครับนะโค้งว่าวมันไปตามนะหัวของมันปรับได้ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นยาวๆบ้าง ชิ้นสั้นบ้างนะตามใจนะครับแล้วแต่นี่ถาดใหญ่เบิ่มเลยนะกินกันทั้งบ้านเลยนะครับ นี่ผักอะไรนะ ใบบัวบกแก้ช้ำในกินอร่อยดีเหมือนกัน